นี่ครับผม
ชื่ออะไรครับ
อิคคิวซัง ส.สหชีพครับ
วันนี้เจอกับเพชรสุวรรณ เป็นไง เคยปะทะกันบ้างยัง
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
115
มาเท่าไหร่เมื่อเช้า
114
ไปซ้อมอยู่สระบุรีเหมือนเดิม ซ้อมมาเบ็ดเสร็จกี่วันตอนนี้
เดือนหนึ่งเต็ม
เราน้ำหนักปล่อย
55 ครับ
ๆ ปีนี้เราอายุเท่าไหร่
19
ชกถึง 100 ไหม
ไม่ถึง
เท่าไหร่ 70-80
80-90
สามไฟต์หลังเราชนะหมดไหมหรือว่าไง
ก็มีสะดุดสองไฟต์ครับ ชนะไปหนึ่ง
ล่าสุดชนะใคร
ชนะฉลาม
ที่
ที่ราชดำเนิน
ที่ราชดำเนินวันนั้นร้อยเท่าไหร่
113 ครับ
วันนี้ 115 นะ เหมือนคุมมากี่โลได้
ก็ 3 โล 4 โล
นิดหน่อย เอาละ เราก็ฝีมือนะ เป็นไง เห็นไหมล่ะ ไอ้เพชรสุวรรณสไตล์ไง
ก็ดูพี่
เราน่าจะยาวเขาหน่อยนะ เอา เราคนจากจังหวัด
สระบุรีครับ
เอา บอกให้ขับเชียร์ในอยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีนะครับ ที่ติดตามอิคคิวซัง
โอเค
รอเชียร์ครับ
ขอโชคดีครับ โอเค เพชรสุวรรณนะฮะ วันนี้เจอกับอิคคิวซัง ไม่เคยเจอมาก่อนนะ
ไม่
แหม วันนี้ได้ 3 ปอนด์เลยนะ เมื่อเช้าเราเกินมาเท่าไหร่มา
7.6 ครับ
ตัวนี้เรียบร้อย รอบนี้เราไปซ้อมที่ไหนอะ
โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์
อ๋อ ที่สุราษฎร์นะ กี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ
เราชกมวยกี่ร้อยได้ตอนนี้ เยอะนะ สามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ครั้ง
ยังไม่ชนะ
ล่าสุดเราแพ้ใครวันนั้น
แพ้ไม่เลย
ที่
ช่อง 3
วันนั้นชกเท่าไหร่อะ
115
วันนี้ 117 ต้องคุมไหมล่ะ 17 นี่ว่ายังไง
ไม่ต้อง
นิดหน่อยนะ เอ้า เราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์
น้ำหนักปล่อยๆ ทีนึง
58
เราฝีมือนะ
ครับ
ไอ้คิวซังเป็นไง ในคลิป แต่ว่าเขาสูงกว่าเราหน่อยนะ แต่ว่า 3 ปอนด์นี่มีผลนะพี่ว่านะ เอาละ คนจากสุราษฎร์ธานี เอา ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย คู่เอก
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ด้วย วันนี้สนุกแน่นอนครับผม
เต็มที่นะ ขอโชคดีครับ โอเค